หาเลาะยามลีครับผมมาให้ เนี่ยบรรยากาศ ว่ามาหาเลาะยิงปลาก็ครึ้มครับมื้อนี้ฝนตก ยิงปลาน้ำไฟเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาก็ได้ ฝากตอนพี่น้องทั้งกรุงเทพครับ มาให้มื้อนี้มาให้ ได้หยังดอกหนุ่มบ้านป่าก็ได้นกก็บ่ง่อย หายิงนกนกก็บ่ง่อย มันครึ้ม พามาเล่นสวนยางนี่ล่ะ
กบตายผุดเงา ปลาขาวตัวนึงนี่
ครับตอนนี้กำลังมายาม
โอ้ย กบเงากบ
ยามลี
กบถือกบ
ลีดงครับผม
กบถือดี
ลีอยู่ให้ อยู่สวนยางเนาะ
เฮ้ยบักเขา
บรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้
เฮ้ย
ตลอดดีเลยนี่น้ำไฟ
อืมกบละ
ใส่
นี่ไม่สร้างสิ่งเลยเนาะ น้องเอ้ย
โอ้ยกบหน่อย ปิ้งให้หมากินทันแล้ว
อืมนี่มันจะถือแนวเลยเด้
อืม
เฮ้ยเลย ไม่ใช่หลายเนาะ มือเฮงตัวใหญ่ตัวบักข้าวคนนี่มือนั่นถือ
โอ้
นี่มันไม่ใช่ไหนคือกลางผมเอาทิมมันนี่เอาปล่อยซะเนาะ
ปล่อยรถ
ตัวเดียวนี่เนาะ
แม่น
โอ้ มันเทียบ
มาถือครับเขามาลักยามคือ
ฮ่า เอ้ย
น้ำเบิ่งติล่ะ
มันเด็กตะกบน้อยตัวเดียว
กับหมา หมาพันธุ์ที่หนุ่มบ้านป่าเคยรีวิวไว้ตะกี้ละครับสามตัวตายยังตัวหนึ่งตัวนี้ พ่านหมอ <laughs> พ่านกระทะ ครับผมพาเบิ่งสวนยางหนุ่มบ้านป่า ยางไงครับได้กรีดแล้วล่ะนี่ประมาณแปดปีเลย ถึงสวนยางเนาะมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่แหละพอได้กรีดพอได้ จุนเจือครอบครัว พอได้ซื้อหมากซื้อผู้ไปสละ สิไปหาเอากล้วยครับมื้อนี้มันยิงนกก็บ่คือดอกมันครึ้มเนาะ ไปหาตัดกล้วยเมื่อก่อน พาพอเราไปตัดกล้วย ก็มากับซี่แสดเท่ากันแล้วครับลูกกดซี่แสดซี่ห้า ขี่มาทางกับพ่อนกยังแยกตัวมันขึ้นบ่ง่อย ครับตอนนี้กำลังล่องรถอยู่เพิ่นเอาผ้าคลุมไว้เนาะจอดไว้ดงเนาะ การเล็กหน่อยมาลัก
เดี๋ยวในป่าไปเลยที่สวนยาง
ที่กันเออจอดไว้ในป่ายางจังซี่ล่ะพูนเถียงก็อยู่พูนพูน อยู่ซื่อพี่ ต้องเอามาจอดไว้ในพี่ครับเอาจอดไว้ฝนตกบ่ได้เขามากรีดยางสองสามมื้อแล้ว เพิ่นก็เอารถซาเล้งไว้ถ้าแก่ยางนี่แหละเพิ่นก็สิลองเบิ่งสิติดบ่สิแก่กล้วยเมื่อสิพาพี่น้องไปเบิ่งกล้วยอยู่สวน โอ้ติดอยู่ครับติดอยู่ สตาร์ทเทื่อเดียวก็ติด นี่ โพกไว้อยู่ในกลางพี่ล่ะกลางให้เฮา ซาเล้งแก่ขี้ยางครับสิไปแก่กล้วยเมื่อบัดมื้อนี้ ไปแล้วไปแม่บักดอนเจ็บขาบ่ พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮา ดูแนวจังได้ คันบ่ดูก็บ่ได้กินเด้ ความสุขมีดีครับความสุขมันมีหลายแต่เงินบ่มีสิใช้ บ่คืออยู่กรุงเทพกรุงไทยหรอกเนาะ ผู้อยู่กรุงเทพก็อดเอาซะก่อนหาเห็นพ่อซะก่อน จังมาบ้าน สิมาเห็นบ่คือหนุ่มบ้านปางสิ ฝนตกตกก็ได้มาให้จังซี่ล่ะ เก็บเอาเก็บเอาขึ้นฮอดก็อดเอาครับ พูนไปแล้วแต่พ่อเรา ไปพี่น้องยังไปเบิ่งย่ามเอากล้วยขึ้นรถเนาะ ครับพามาเบิ่งกล้วย
นี่กันอยู่เฮาบ่เคยบอกอยู่สำบายบ่ดีอยู่บ้าน
แกมึงอ่ะให้หลานหลานที่มาตั้งแต่อุบลมา
เนี่ยหากินก็
กล้วยหลายอยู่เด้พวก
อยู่ดอกกล้วย
นู่นปลูกกล้วยแซมกับกกยาง นี่ พี่น้อง ยางม้วนนี่เขาจะได้สี่ปีครับ ม้วนนี่เขาจะสามมันดอกนี่ สี่ปี สวนใหญ่ผมจัง เจ็ดปีนี่แหละคือถ้าจำบ่ผิด ครับ กล้วยเนาะ แกมาขายก็ได้การอยู่เพราะได้ เปลี่ยนเป็นน้ำปูน้ำปลา
เรื่องสนาม
เดี๋ยวพอเราตัดให้เบิ่ง
ครับสามเสื้อสนามตายตายไฟ ให้เรายีมัน
ต้นไม้มังละมุดบ่นี่
ไป
นี่แล้ว
บอกไฟเอา
เออนี่ต้นหมากไฟเด้พี่น้อง
ไฟเด่นไฟหวานเด่นนี่ ต้นไฟเด่น
นี่นะต้นหมากไฟ สายพันธุ์เดียวกันก็หมักล่องกองภาคใต้นั่นแหละครับ
สร้างแม่สองตัดถึง ไม่งอดกินเนาะครับเนาะ
อืม
นะครับ
เนี่ยต้นหมากไฟ
ต้นไฟ ต้นไฟ
สายพันธุ์เดียวกันกับอันนั้นล่ะ
กับร่องฟอง
อันหมักล่องกองนั่นล่ะ ล่องกองอีสาน
ใส่เราใส่เรากล้วยอยู่บนไหนน่ะกล้วย
สาม พี่แล้วอยู่นี่แล้ว
กล้วยเด้อ
มาบักดอนมาแบกกล้วยให้เนี่ย มึงไม่เวียกได้มึงนี่
ใส่กล้วยน่ะ
นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเขาหามา
คือเรื่องคือจังได๋เขาบอกโหเด้ ตาเดียวผมว่าพ่อเอากล้วยเมื่อบ้านนี่ถึงเงี้ยถึงตาพี่
อืม
พ่อพี่
บักเฮา แบกเอากล้วยเอา
เดี๋ยว
แบกให้เนี่ย
เด็กไม่ใช่ซาเด้งคนเดียว
เอาจังเบิ่งไหมพี่น้องนุ่มบ้านปลาแบกกล้วยก่อน อืมพ่อแล้วสิเอาเพื่อ
มันแก่พ่อห้าง
หลายอยู่เด้ขายได้เงินจักบาทละพ่อซ้ำ
บีเลยยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทก็มี
วีละยี่สิบห้าบาทมา
สิบบาทก็มี
ครับ
เออ
เทื่ออีเห็นมาลักกินเด้พี่น้อง
อ่ะโอเคกระทั่งมันแก่แล้วอ่ะ ปกติแล้วก็ยี่สิบห้าบาท สิบบาทก็มี
อืม ก็อยู่บ้านเฮา เอาวัตถุแนวมันพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นสูง
หาบนบ่เห็นเนี่ย แค่กับทุกค่าเครื่องซื้อ เห็นซื้อ เอา ยางนำทางเขานี่บนนี่หำลงชุมทาง
นี่คือ
เอ๊ะ
พุ่น
บ่แก้ว
บ่มันเป็นแนวใด
อันนี้บ่โดดนี่นี่นี่
แหงใส่แว่นตามา
บ่โดดบ่โดด
ไปไป
ที่ มันบ่โดดมันบ่โดด
ใส่แว่นตามา ไปเก็บบักเขียบว่าซั่นใส่แว่นตาไปว่าซั่น เบิ่งหน่วยได้ก็มีแต่ตาตีพญาว่าซั่นเก็บมาหอนเฮือมีแต่แว่นบักบักเขียบอ่อนว่าซั่นว่า <laughs> บัก เฮา
ก้อยก็ห้า
โอ้เครือนี่แฮงงามพี่น้องมันแก่แล้วว่าซั่นมันแก่เป็นแนวใดพอ
เดี๋ยวอันนี้มันคูนี่นี่อันนี้อันนี้มันคูนี่อันนี้หัวมันนี่คูลงนี่เริ่มคูแล้วนี่นี่นี่
ใส่นี่ อืม
นี่นี่มันคูเออมันคูเออ
นี่อันนี้มันย่อยๆมันขูมันยังแก่ว่าซั่นว่า
มันก็เป็นกลมแม่นบ่
อืม
แต่กล้วยไปเดียวมันเลยกลมบาดนี่
อืม
มันก็จะแก่แตะผีไปแก่แตะผีขึ้นไปขึ้นไปถึง
คือมาเขียบแตกตายแม่นบ่
เออ
เอาเอาลงมา
ปั๊มบาด
ขึ้นงอตอนน้ำทางเมื่อยแล้วอย่างนี้ ฝนมันตกเนาะ
โอ้นักกระแทได้ตาแต่ละเครือนี่
ฝนมันตกนี่แหละคืองอแต่ทางเมื่อยเมื่อยได้บ่ไม่ก็ลมทับทางพี่น้องเอ้ย
เพิ่น
เอาหนุ่มบ้านป่าขออนุญาตแบกกล้วยไปใส่ซาเล้งก่อนเด้อมันหลายเครือ นี่นะครับ ผลผลิตเฮา
นักมันนักเฮ็ดบ่ได้หรอกมันนัก
มันหนักทางมันบ่ดีพี่น้องเบิ่งเที่ยฝนยังตกอยู่
ทางบ่ดี ทางบ่ดีทางบ่ดี
ทางบ่ดี มาเอากล้วยครับกล้วยมาบ่แม่นเรื่องกล้วยนี่เที่ยสิฮอดเฮือนก็สิบสองโลวะนี่นี่ นี่ก็สิแป้วอีกอันนึงครับคันเอาหลายก็หลายกว่านี้อยู่มันก็แก่หลายอยู่แต่มันสั่นเอาเมื่อบ่ได้ขึ้นง้อนะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ เอาเอาบ่ได้ทางบ่ดี
บ่ได้เอาอีแตกเอาหยังมา
ทางบ่ดี
เรื่องกล้วยๆอยู่แต่อันบ่กล้วยแล้วยามสิฮอดเฮือนพี่น้องสิบสองโลครับผม
นี่ขั้นแนวขั้นเบิดทำได้ทำแนวนี่
พุ่นสิไปเอาข้างหน้าอีกอยู่อ่าอ่า
พ่อเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะ ขี่ยากมันขี่ยากขี่รถยากนะพ่อพ่อพ่อ
อ่า ไป
นักพ่อขี่รถบ่เราซ้ำนี่ พอแล้วพอแล้ว
ได้ฮอดขายพุ่นแล้วนี่
อืม
ไปบักเฮา หน่อยติดบ่ฮอดเฮือนซะบ่
เอา
ไป อย่าว่า เออติดแล้วพี่น้องติดแล้ว
พอทางขึ้นได้คนทาง
เออเออ ไปพี่น้องพี่น้องไปแล้ว บ่มีคนถ่ายคลิปให้ คันมีหนุ่มบ้านป่าสิจัดเกียงอาการเองแล้วนี่ก็เลยเอาไว้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง พอเรานี่แหละครับ ใส่ผู้เฒ่านี่ละเฮามันนี่ ครับผมตอนนี้ก็มาหอดแล้วครับ โอ้แจ็คเสียวมาหอดได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยบางทีละหอดเฮือนบ่นอทางแห่งยามฝนนี่โอ้ยมีแต่หลุมแต่หยังได้มาให้บ่แม่นทางไปในเมืองนี่นี่ครับ ครับมาหอด นี่ละปืนกับไพ่มานักซื่อๆมานี่ บ่มีหยังยิงมันคึม
จะกล้วยสุกข้าเคยติ
อืม นี่แต่กล้วยสุกนั่นแหละมาครับถ้าพอเพิ่น นี่ละบรรยากาศเที่ยงที่เคยรีวิวไว้ชุดก่อนครับผม หนุ่มบ้านป่าก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปดอกเนาะมันยากจังซี่ล่ะ ผู้คนมันก็ถามหาวานเป็นหยังว่าซั่นก็บ่เห็นลงคลิปจักเทื่อก็ ยากพี่น้องเอ้ยกล้องโทรศัพท์ก็บ่เป็นใจให้ ยากนำเวียกนำหยังจังซี่ล่ะดนๆเทื่อ มาเพิ่นหยอกกันจังซี่ล่ะ ขึ้นงอให้สิเอาเมื่อใดบ่ได้ได้การอยู่ครับได้การอยู่เบิ่ง นี่ล่ะกล้วยเฮาก็ได้ แต่ว่าจักสิเอาเมื่อใดบ่ได้เท่านั้นเด้อ
ก็ได้กิน